ดีตอนาคต มาอยู่นี่ สูบยาบอกยาติดเลยใช่ไหม พกยามา
สาธุ
มาลักสูบอยู่ ป่าหนำคล้อง จานวิไลอ้วนนี่เร็ว
อ่า
คือกินยา
แปดสิบกว่านี่ก็ถือว่าหลายแล้ว
สิกินยาไม่ได้ใส่เฮ้ยว่าไปตามหา
เก่งกว่าหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่แค่แปดสิบด้วยนะพี่ตุ๊ก
ไปหาคน คนถุงยา
หลวงพ่อใหญ่แปดสิบนะ
เราก็โลกไว้ล่ะ
ฉันพกยาซ่องมาตั้ง เครื่องยำเลย นี่นี่เห็นโตมันแล้ว
ใจก็ว่าอัน
เอายาจะไปเผาไว้เดี๋ยวโอ้ยเขียด
รอดมาได้ยังไง
จากนั้นมา
จ้า
ดำดำนะ
เลิกยาได้เลย
โอ้
เออ
มีอกดำเนาะ
ใจ
ความ
มีลิ้นลิ้น
ตกนรกกับพ้นนรกเลยบ่ได้คิด
แบบนี้ อัน
เพราะว่า
แล้วก็อัน
มาสร้างจังหวะเนี่ยพอคิดไปปุ๊บ
ท่านก็ขาวด้วย
มันจะลืมจังหวะ
แล้วก็มี
ก็เลยทำ
ขาวด้วยมีคำ
ทำพอจบงานกันแล้วบอกอาจารย์มนอาจารย์มนผมขอถวายเป็นลูกศิษย์อยู่นี่เลยบอกอยู่เลยหลวงพ่อเลย ก็เลยอยู่กับหลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรที่ตายไปแล้ว
นิมนต์เตี่ย
หลวงพ่อ
ตายไปแล้ว
ลืมสิ หลวงพ่อบั่นโน่นหลวงพ่อ
นั่นเดียวกัน
กลม
โอ้หลวงพ่อกลม
จ้าจ้าพ่อกลมจ้า
หลวงพ่อกลม
ครูปั๊บกัน
จ้า
พ่อกลม
ครูครูครูหามไหกันเหมือนกัน
จ้า
จะไปใส่หลวงพ่อมามาหลวงพ่อผมจะพาไป คันหิวนอนก็ ขาบาด หลวงพ่อกรมสอนในเฮ็ดได้
จ้า
ไปเฮ็ดขาบาด พอหายง่วงเลยก็มาปฏิบัติ โอ้ยมวนได้กี่
จ้า
จาน
หลายน้องพระหลาย
จานสติท่อนละ
อ่า
ผู้หนึ่งเป็นผู้มีพระคุณหลาย
จ้า
โอ้ทั้งน้ำสวดยัง
จาน
มักแล้วหด
ถาวรเราบอก บอกทางเดินทางไป บัตรเปล่าของข้าไปเลยอย่างเราทำแผนที่ให้ขึ้นรถจากหนองบัวไลมาลงกีละขึ้นรถออกจากกีฬาคือสามล้อมาขึ้นรถเมล์ประจำทางว่านี่ บอกไว้พอดีมาลงสังกีละ
น้องหลายบ้าน
โชคดีไม่โชคให้ผมบอก
มีหมานะ
เห็นอาจารย์สติทอดหมูเดียวกับอาจารย์
หลายนั่นแหละ
สุพรรณเลยเนาะ
จ้า
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญ
จ้า
หลวงพ่อได้ไปยามจาน
อาจารย์สติทอดแล้วเซ็กไปแล้วเดี๋ยวนี้
เราเฮ็ดให้อยู่หั่น
เลยไปถาม เลยไปถามอาจารย์สติทอดแล้วลงรถมาอาจารย์พยายามจะไปไหนนี่ ไปชูลงนั่งใดไปนั่น ผมจะไปเขาคงข้าวโอ้ยดีใจคัก
มาพี่
เพราะว่าไปไปอยู่ ไปวัดเขาคงข้าวโอ้ยพอดีพอดีอาจารย์ผมพอดีไปกัน เราถามว่าไปกันที่ลงไปไปแล้วโอ้ยเราบริการทุกอย่างด้วยค่ารถค่าเรืออย่างเงี้ย อุปถัมภ์ตลอด มาถึงนี่ก็ มาเห็นป้ายยุ่นนี่แล้ว ห้ามสูบบุหรี่ห้ามเล่นการพนันโอ้ยกูสิอยู่ไหนบ่รู้กูสูบยาเดียว
ขึ้นยากเลย
ก็เลยอาศัยไปลักสูบยาแล้วแล้ว นี่ประวัติ
จ้า
ถูกหลายแม่
แม่น
ถูกพอ ปรารถนาสิ่งใดบ่ได้สิ่งนั้นทุกเพราะ เราไปสั่งศัตรูไว้
จ้ะ
สั่งศัตรูไว้เป็นนักเลงเด้ข่อยจะเป็น โยมบ่ธรรมดาเด้
มีเมียนอยู่เพิ่งเนาะ
ผู้ใดบอกว่าถือว่าดิตีเลยดิ
หลวงพ่อต้องสุขด้วยนะ
นักเลง
หลวงพ่อต้องสุขด้วยนะอาจารย์นิคม
สร้างศัตรูเอาไว้อ่ะ
หลวงพ่อต้องสุข
พอดีเป็นนักเลง บ้านสามเมืองบ้านไทยเนาะ บ้านขี้ขโมยเด้ เขาบอกว่าเจ้าเป็นนักเลงเจ้าอย่าจะไปอยู่บ้านนักเลงเด้อสู่เขาบ่ได้เด้อโอ้ย โบราณเขาบอกไปอยู่กับแห้งให้เป็นแห้งมุกเป็นกาผมที่ไปเป็นนายแห้งนายกา <laughs> มันบ่เป็นนายเลยที่บ้านเนี่ยมันไปเป็นหมู่เดียวกับเขาซะแล้ว เลยมีปัญหา
ตาลุตนแท้อยู่หอย
ตกตกแล้วลง ไปหน้านี่บ่กล้าย่างนำทางอีแม่ยามยามคืน
จ้ะ
ย่านเขามันดักยิง
แม่นกี่มันกันนั่นเนาะ
โอ้
นอนก็เอาไส้มาบ้าแล้วก็ผ้าห่มนอนเจ้าของไปนอนที่ในป่า ตกแล้วลูกซ้ำไหนมาตอนนั้นเอา
จ้ะเออ
ย่านเขามาหลอนยิง
เห็นไหมล่ะ
ขันมาซึ่งหนาบ่ย่านเราว่าเรียกว่าพกปืนตลอดเด้ รีวอลเวอร์ หกนัดพกตลอดเลยบ่
บ่ธรรมดาเด้
บ่ไหวเลย
มันธรรมดาเด้อนะ
อเนี่ย
นี่
เนาะ
คน
น้องก็มาในหนู
บ้าตกนรกมา พอมาปฏิบัติแบบหลวงพ่อเทียนนี่โอ้ย ว่าสิบวชจากพรรษาเดียวอีแม่ว่าสิมาปฏิบัติจากพรรษาเดียว
อยากพรรษาแล้วเนี่ยหลวงพ่อ
บวชปีสามสิบหก
บวชปี
สามสิบหก
สองพันสี่ร้อยสามสิบหก
สามสิบหก
สามสิบหกก็ได้พี่จุก
สามสิบหกก็ได้สามสิบกว่าปีแล้วสามสิบสอง
ปีนี้ก็สองพันห้าร้อย
สามสิบสองปี
ปีแล้ว
หกสิบ
เออ
ปีที่ไปซื้อที่
เจ็ดแล้ว ลบกันดูดิ
โอ้
ปีนี้หกสิบแปดกับสามสิบสองปี
โอ้
หกลบหก หกลบเท่าไหร่ล่ะ หกลบเจ็ดบ่เหลือหนึ่งบ่
สามสิบสองจ้ะ
สามสิบสอง
ฮะ
แล้วแล้วก็หกลบหกก็เหลือ เอ่อเอ่อ
งามไหม
หกลบสิบหกก็เหลือแปด
สิบ่ฮอดเก้าสิบพุ่นแล้ว
อุ้ยแม่นบ่
เฉียงแห้งน่ะ
สามสิบสองปี
สามสิบ สามสิบเอ็ดปี
สามสิบเอ็ดปี
เออตั้งแต่บวชมานี่
จ้ะ
กับสามสิบหกปีนี้หก
จ้ะ
ครับบ่
สิบแปดกับสามสิบสอง
ครับ จ้า
อายุห้าสิบห้า
บวชอ่ะ
บวช
เอา
เดี๋ยวนี้สามสิบพรรษาแล้วก็เป็นก็เป็นหกเป็น แปดสิบห้าปี
บุญบวชเรามีเอง
นี่ ประวัติ
บุญเรามาทั้งนี้น้ำ
ขันไป ลักไกก็สิเว้าอยากเว้าธรรมะเรื่องชีวิตของเจ้าของนี่ให้
อาซีเงกะ
จ้า
พระผู้เพิ่น
จ้า
ประสบการณ์มาแบบนี้
จ้า
ให้เพิ่นไปเฮ็ด
จ้า
บ่บ่แม่นอยากไปอวดอีหยังบ่อวดบูดอก
จ้าอยากอยากให้ให้ให้เพิ่นรู้จ้า
อยากไปเว้าประวัติ
อืม
ไป ปฏิบัติ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสิงห์บุรี เราหูอยากประวัติหลวงพ่อ ไปวันแรกเราให้เราขึ้นเทศเลยดิ หลวงพ่ออย่าไปเทศเด้อ บอกประวัติบอกธรรมะเรื่องของหลวงพ่อให้ฟัง โอ้ย
จ้ะ
มันดี
จ้ะ
ของจริงดิ
พวกหลวงพ่อสุขุม
จ้ะ
ที่เขาบอกบอกเนี่ยเขา เขาบอกถูกจริงๆดอกเขาบอกได้ผ่านมาจริงๆดอกเขาบอกตามตำราสิดอก
เว้าเว้าเรื่องชีวิตจริงเฮาเว้าให้เพิ่นเตือนสติคน
แม่นบ่อีเบ เอาชีวิตจริงมาเว้านี่
จ้ะ
คนจะได้จำ